รถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL SO7 EP ที่ 4 ครับ กับรถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL SO7 กับการตั้งค่าของตัวรถนะครับ เมนูตั้งค่า มาที่การตั้งค่าเลยครับ เมนูที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเมนูการจัดการพลังงานครับ มันก็จะมีหัวข้อนะครับ การจัดการพลังงานโดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะมีหลังจากสตาร์ทรถ ก็มีการ คำนวณเกี่ยวกับระยะทางที่วิ่ง เวลาที่วิ่งอัตราการใช้พลังงานนะครับ ก็จะเป็นหน่วยกิโลวัตต์ฮาว ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง ตามสเปคของตัวรถของ DEEPAL SO7 นะครับ ก็จะประหยัดพลังงานอยู่ที่ 15.8 กิโลวัตต์ฮาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ ไปลองขับดูนะครับ ถ้าได้ตามนี้ก็ถือว่าประหยัดเลยนะครับ มีใครได้ต่ำกว่านี้ก็ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ขับยังไงฮะ หรือว่าจะเป็นการผลรวมย่อย ผลรวมย่อยตรงนี้จะเป็นการ เหมือน ระยะทางสะสมนะครับ เป็นทริปนะครับ รถโดยปกติรถส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทั้งทริป A ทริป B นะครับ แต่ส่วนรถยนต์คันนี้ จะมีเฉพาะทริป A นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถล้างค่าได้ กดยืนยันล้างค่าเวลาขับ ครั้งต่อไปนี่ก็เป็นทริป ส่วนตัวนี้เป็นระยะทางทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีการล้างค่าได้นะครับ อันนี้ก็คือระยะทาง รวม แต่ ไม่ใช่ไมล์รวมทั้งหมดของตัวรถนะครับ ไมล์รวมทั้งหมดของตัวรถเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับ นี่ จะเป็นไมล์รวมทั้งหมดของรถยนต์คันนี้นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ ค่าต่างๆ ค่าเฉลี่ยค่าการใช้พลังงานเนี่ย จะสามารถลบค่าได้ล้างค่าได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้พลังงานหลังจากชาร์จครั้งล่าสุดนะครับ ก็จะบอกไว้นะครับ ระยะทางที่ใช้คำนวณการใช้พลังงานนะครับ ก็ เผื่อว่าเราอยากจะดูนะครับ จะเลือกเป็นแบบ 10 กิโลเมตรก็ได้ 25 กิโลเมตรก็ได้ครับ 50 กิโลเมตรก็ได้นะครับ เพื่อใช้ในการคำนวณแต่ในแต่ละครั้ง ครับ จำกัดการชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จ เราสามารถจำกัดการชาร์จของตัวรถยนต์ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราไปชาร์จอยู่ที่ตู้สถานีชาร์จ DC นะครับ ก็ควรจะชาร์จอยู่ที่ 80% นะครับ เราก็เลือกจำกัดการชาร์จนี้ เมื่อถึง 80% แล้ว รถยนต์ก็จะตัดการชาร์จ ตัดระบบจากการชาร์จทันทีอัตโนมัติให้นะครับ หยุดชาร์จให้นะครับ แต่ถ้าเป็นเราชาร์จ AC wall box ที่บ้านนะครับ เราก็เลือกให้เป็น100เลยนะครับ กำหนดค่ากระแสไฟฟ้าในการชาร์จนะครับค่ากระแสในการชาร์จเนี่ย โดย wall box เนี่ยก็จะอยู่ที่32แอมป์นะครับ7กิโลวัตต์ ฮาว นะครับของ wall box ของ DEEPAL เนี่ย ส่วนสายชาร์จนะครับก็จะอยู่ที่16แอมป์นะครับสายชาร์จเคลื่อนที่ emergency charge นะครับ ส่วนบ้านใครนะครับ มีไฟตก หรือว่ามีโหลด เยอะในบ้านนะหรือว่าหม้อ อาจจะเป็นหม้อแอมป์15แอมป์นะครับ ก็ลองเลือก หลังจากที่ชาร์จแล้ว อาจจะมีค่า error ที่สายชาร์จอ่ะหรือว่าจะชาร์จไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยลองมาลดแอมป์ดูนะครับ ก็อาจจะสามารถชาร์จได้นะครับแต่ว่ามันก็จะเมื่อเราลดแอมป์มันก็จะเพิ่มเวลาในการชาร์จไปด้วยนะครับปกติแล้วก็จะอยู่ที่32แอมป์เลยอัตโนมัติไปเลยนะครับ ตั้งเวลาชาร์จไฟนะครับหัวข้อนี้ สามารถตั้งเวลาชาร์จไฟได้สำหรับ ลูกค้า ผู้ใช้งานท่านไหนที่มี ติดตั้งมิเตอร์ TOU นะครับ Time of Use ที่บ้านนะครับที่จะ ชาร์จไฟหลัง4 ทุ่มแล้วจะคิดค่าไฟเป็นพิเศษนะครับ2 บาท 2.66 บาทต่อหน่วยนะครับก็จะถูกนะครับเราก็สามารถตั้งเวลาชาร์จไฟได้วิธีการตั้งเวลาชาร์จไฟนะครับเราต้องเสียบหัวชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็แตะบัตรอยู่ที่ตู้ชาร์จนะครับเพื่อเปิดระบบเสร็จแล้ว ถึงเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ ตั้งเวลาเนี่ย พอตั้งเวลาเสร็จแล้วปุ๊บยืนยันเนี่ย ตู้ชาร์จ wall charge ของเราเนี่ย จะหยุดชาร์จทันทีนะครับและเมื่อถึงเวลาถึงจะเริ่มชาร์จนะครับ ปลดล็อกหัวชาร์จอัตโนมัติ ตัวนี้นะครับถ้าเราเลือกไว้นะครับเมื่อชาร์จแบบ AC เนี่ยชาร์จเต็มแล้วนะครับก็จะ หยุดการชาร์จ หรือปลดล็อก โดยอัตโนมัติเลยครับหัวชาร์จจะถูกปลดล็อกเลยนะครับก็สามารถถอดหัวชาร์จได้เลยนะครับก็จะสะดวกสบาย ครับ วิธีการวัด ปริมาณการใช้พลังงานนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีมาตรฐาน2มาตรฐานนะครับ NEDC และมาตรฐาน WLTP นะครับ มาตรฐานของ NEDC ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL SO7 เนี่ยใช้ในการ โฆษณานะครับสเปคก็คืออยู่ชาร์จเต็ม 100% จะวิ่งได้ 485 กิโลนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเลือกมาตรฐาน WLTP ซึ่งเป็นการมาตรฐานการใช้งานที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ สังเกตว่าตอนนี้มี พลังงานอยู่ที่ 82%นะครับ ถ้าเป็นค่า WLTP ที่เราเลือกไว้เนี่ย จะวิ่งได้ 335 กิโลเมตร แต่ถ้าเราไปเลือก NEDC ปุ๊บ มันจะเพิ่มขึ้นเลยเป็น 398 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งWLTP เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุด นะครับ การใช้งานในชีวิตประจำวันครับ ก็จบไปสำหรับหัวข้อนี้นะครับ คอยพบกับ EP ต่อไปหัวข้อต่อไปนะครับ สนใจรถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL ติดต่อสวิตมี่ DEEPAL S1 ขอนแก่น 0944157358 ขอบคุณครับ